เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับซึ่งวันนี้ทางแอดบัตได้พูดในช่วงของการไลฟ์สดบางช่วงบางตอนนะครับก็เป็นบางประเด็นที่สำคัญก็เรื่องราวเรื่องของข้อมูลพิเศษข้อมูลพิเศษที่ทางแอดบัตได้พูดถึงนี้นะครับก็เป็นข้อมูลอะไรก็เป็นข้อมูลที่มีการป้อนข้อมูลเข้ามาบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่หรือคนนอกพื้นที่เองเนี่ยก็รู้เรื่องราวต่างๆนะโดยเฉพาะข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะเน้นไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของส่วนตัวหนักๆก็จะเป็นเรื่องของส่วนตัวนะครับแล้วก็เรื่องราวเหล่านี้นะฮะแล้วก็โดยทฤษฎีต่างๆนะครับในการ สิ่งที่เกิดขึ้นนะจากเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะทางแอดบัตก็ได้เคย ไม่ว่าจะเป็นการออกสื่อนะแล้วก็ได้เคยบอกนะว่าสิ่งต่างๆเนี่ย น้องสามารถที่จะ ขึ้นไปเองตามทฤษฎีของ ท่านดร.นำแท้นะตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดต่างๆนะที่ทางแอดบัตได้พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ
มาได้ไปดูคลิป คนนอนนาอยู่แป๊บหนึ่งเนาะ เราขึ้นหัวข้อว่าอะไรเนาะ สื่อพิเศษคำว่าสื่อพิเศษอะไรกันเนี่ย ผมก็ยังงงนะสื่อพิเศษนะเดี๋ยวมันจะจะมาเล่าในไลน์ให้ดูนะฟังโน้ตสื่อพิเศษของเขาเนี่ย น่าจะจริงนะ สื่อพิเศษของไอ้ไหลเนาะ มันคืออะไรเดี๋ยวไอ้บัตรจะลองลองนึกนึกดูนึกอยู่แล้วว่ามันคืออะไร สื่อพิเศษตัวนี้ครับเนาะ เนี่ยมีด้วยเหรอสื่อพิเศษครับผมก็ยังงงนะสื่อพิเศษ สื่อพิเศษของไหลมีเนาะ มีหรือเปล่า อะไรกันแน่คือสื่อพิเศษไปแล้วเนาะ สื่อพิเศษอ่ะสื่อสื่อยังไงเนาะสื่อสื่อของตุ่นหรือเปล่าเนาะตุ่นเป็นคนส่งข้อมูลให้หรือเปล่าเนี่ย ก็เคยมีตุ่นก็ตุ่น ตุ่นที่อยู่ในพื้นที่แล้วบอกว่า บอกให้ผมนะพูดเหมือนอย่างไอ้ไหลมันพูดแหละพูดอย่างเหมือน จกนาพูดมีข้อมูลอะไรก็พูดเหมือนอย่างจกนามันอ่ะ แต่ผมไม่เอาด้วยผมไม่ผมไม่เล่นด้วยว่ะผมไม่เอาผมไม่มีข้อมูลผมมีแต่หัวแล้วข้อมูลของผมครับเนาะ นี่เป็นที่มาของสื่อพิเศษนี่หรือเปล่าครับคำว่าสื่อพิเศษของมันตัวนี้เนาะสื่อพิเศษของหมักไหลตัวนี้นะครับเนาะ ก็เคยมีตุ่นนะครับตุ่นเนี่ยบอกให้ผมว่าให้ทำเหมือนฝั่งนี้ที่เขาทำนะทำให้ก็ได้คือโจมตีลุงอะ พูดในทางที่มันลบนะ มันก็ว่าเขาจะมีการมีการป้อนข้อมูลให้เขาพูดหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็คน คนร้อยเกินก็ออกมาแฉสารพัดเลยตอนนี้เนาะไม่รู้มันเป็นอะไรเป็นอะไรขึ้นตัวนี้เนาะนี่แหละมันเป็นสิ่งบางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่ มันให้เราเห็นให้เราได้รู้ว่าได้ดูว่ามันมันมันแถไปเรื่อยครับคนที่นอนนาเนี่ยก็โอ้โหแต่ละวันละวัน พูดออกมาแต่ละอย่างละอย่างนี่มันมันเหมือนกับมันไม่ใช่ทั้งนั้นเลยคนดูนะครับเนาะ จะได้มาจากตุ่นจะได้มาจากไหนไม่รู้ครับเป็นสื่อพิเศษของเขานะไอ้บัตรคิดว่าเป็นสื่อพิเศษที่ได้มาจากตรงนี้ละสื่อพิเศษของเขาตรงนี้นะ ยังไงก็ได้อะ ในเมื่อ ทำ YouTube ขึ้นมาแล้วนะทำ YouTube ขึ้นมาต้องดูอีกอีกฝั่งหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งตัวนี้ก็ คนดูคนอะไรก็เข้าไปดูเยอะตัวนั้น เป็น เป็นความสำเร็จของเขาหรือเปล่าตัวนี้ก็ซึ่งแม้จะ ครอบครัวจะเป็นยังไงก็ไม่สนครับคุณไม่สนแล้วครอบครัวจะเป็นยังไงก็ตามนะ เรื่องของครอบครัวไม่สนพี่คุณจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงน้องจะเป็นยังไงพี่จะเป็นยังไงไม่สนอยู่แล้วเนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ หลอกใครก็หลอกได้แต่หลอกไอ้บัตรหลอกไม่ได้หรอกนะเนี่ย แล้วทำไมทำ ทำไมมันถึงไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้น ทำไมเขาตัดทิ้งหมดคนในครอบครัวนะคนในครอบครัวตัดทิ้งหมดครับเหลือแค่คนสองคนนะเหลือสามคน ในครอบครัวเพราะอะไรเพราะว่า เรารู้แล้วล่ะเพราะอะไรเพราะว่าในสำนวนต่างๆมันไม่มีอะไรครับ เอาให้การต่างๆในสำนวนไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น อะไรนะเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นผล ลบต่อลุงพลป้าแตนครับเป็นผลบวกมากกว่าเขาถึงไม่เอาขึ้นเอาขึ้นไปก็ไม่ไม่มีประโยชน์ครับ เรียกว่าเอาคนที่ขึ้นให้ความกระจ่างก่อนเอาคนนอกนะขึ้นนะ คนนอกจะว่ายังไงครับคนในยังไงก็ ผมคิดว่าเขาก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วคนในเนาะนะครับ เหมือนกับผู้พรานผู้ตุ่นเลยคิดว่าเอาเอาคนนอกดีกว่าเพื่อให้ความกระจ่างเพื่อให้มันชัดเจนเรื่องนี้เนาะ ก็เป็นในทางที่ดีครับเอาคนนอกขึ้นไปบางคนก็บางกลุ่มก็อาจจะไม่ถูกใจ บางกลุ่มก็ปิดใจกันมาตั้งนานครับบางคนก่อนครับ ปิดปัจจัยกันมาตั้งนานตั้งแต่ไอ้บัตรก็รับรู้และปิดทราบมาเหมือนกันครับเนาะ แต่ก็ไม่ไม่คิดว่าถึงขั้นจะ ถึงขนาดนี้ครับเนาะครับ ข้อมูลพิเศษครับเรียกว่าข้อมูลพิเศษ ข้อมูลพิเศษมาจากไหนไอ้บัตรก็ทราบแล้วมาจากไหนครับเนาะเป็นใครเป็นคนส่งให้ ส่งให้พูดแต่ละวันละวันส่งให้พูดนะบางครั้งก็นึกเองบ้างบางครั้งก็มีคนส่งให้พูดบ้างนะครับนี่เราก็เรียกว่าข้อมูลพิเศษที่มันได้รับเนาะข้อมูลของบักไหลเนาะ บักไหลบักจุกนาละ ที่มันได้รับแต่ละวันละวันแต่ผมก็ไม่ได้เท่าไหร่กับมันหรอกเพราะว่า ดูแต่ละวันมันก็ไม่เห็นไม่ทำอะไร ไม่ค่อยทำอะไรในหมู่บ้านมันก็อยู่ สวนอยู่นาของมันครับมาสีข้าวออกไปนาครับเนาะ ไม่ได้ค่อยคุกคีอะไรกับชาวบ้านเท่าไหร่ครับเนาะคุยครับวันนี้ก็บัตรจะมาคุยเรื่องสื่อและข้อมูลพิเศษต่างๆแหละที่ ส่งให้พูดต่างๆทั้งช่อง ก็มีอยู่สองช่องเนาะสองช่องสามช่องอยู่ในกกอกนี่เหมือนกันนะ เรียกว่าคนคนนี้เนี่ยถ้าเรียกว่าจะแถไปตลอดแถแถอยู่เรื่อยครับ เท่าที่สังเกตไอ้บัตรก็ไม่ค่อยดูเขาเท่าไหร่แต่ว่าบางครั้งก็เข้าไปดูบ้างไม่ดูบ้างก็ว่าสิ่งที่เขาพูดมาต่างๆแต่ละอันแต่ละสิ่งละอย่างนะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งนั้นครับผมได้ดูเนาะมันไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคดีเลยบางครั้งครับเนาะ เรื่องคดีก็มันจะเอาที่นู่นจะ เหมือนกับว่า คนละอย่างครับ ในสำนวนอีกอย่างแต่พอพูดในช่อง YouTube อีกอย่างช่องโซเชียลอีกอย่างครับผมให้ผมดูครับนะทั้งสองคนนะ ทั้งสองคนนี่ดูพูดใน YouTube อีกอย่างหนึ่งครับแต่พอในสำนวนอีกอย่างครับในข้อมูลอีกอย่างหนึ่งครับ มันคืออะไรนี่ผมก็ ผม ชักจะยังไงยังไงน้องด้วยเออแสดงว่า ครับเป็นการวางเกมวางอะไรของใครบางคนหรือเปล่าหรือใครเป็นคนวาง แปลนตัวนี้ออกมาหรือเปล่าเนาะ ถ้าที่ผมรู้มาครับถ้าที่ผมทราบที่ผมรู้มาครับมันมันมันคนละอย่างครับ เหมือนกับว่าอยู่หน้าจออีกอย่าง อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งครับหลังหลังหลังมาอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับ เท่าที่ทราบทราบรู้รู้มาก็ไอ้บัตรก็รู้มาแค่นี้แหละที่ไอ้บัตรคิดตัวนี้ในมุมวิเคราะห์ของไอ้บัตรคือว่าครับ ครับคือมัน มันเหมือนกับว่าให้เรามองเห็นอย่างหนึ่งครับ มันเหมือนกับเหรียญเหรียญมันมีสองด้านเหรียญสองด้าน เขาให้เราเห็นแต่ด้านนี้ด้านนี้ด้านเดียวที่อีกด้านหนึ่งเรายังไม่เห็นแต่ไอ้บัตรพอพอรู้พอคิดได้แล้ว ตั้งแต่เขาตัดออก ศาลที่ดาวอังคารตัดพยาน ในครอบครัวออกมาแล้ว ถึงตาระเบียงทั้งอะไรโดนตัดออกหมดคือว่าเรามองเห็นแล้วเออ เราก็คิดได้ในใจคิดเออ ทำไมเขาถึงตัดออกเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้แล้วว่าทำไม ไอ้บัตรคิดได้เลยว่าทำไมคือว่า ในสำนวนต่างๆเขาคำให้การต่างๆ เขาไม่ได้มีอะไรให้ลุงให้ป้าเสียหายแน่นอนครับถ้าที่ผมคิดนะครับเดี๋ยวครับ แต่ อยู่หน้าสื่อทำไมมันอีกอย่างคือมันอีกด้านหนึ่งอยู่หน้าสื่ออีกด้านหนึ่งคือว่ายังไงก็จะไม่ให้ผุดให้เกิดครับไม่ให้ลุงพลป้าแตนได้ผุดได้เกิดแน่นอนครับนะ มันเหมือนกับ หนังคนละม้วนนะ จากหน้ามือเป็นหลังมือครับเนี่ยพลิกง่ายๆเนาะถ้าที่ผมดูนะครับ ส่วนลุงก็ได้คุยกันคุยลุงบอกว่าครอบครัวคงจะไม่กลับมาคืนเหมือนเดิมละไอ้บัตรผมก็ยังบอกลุงว่าอย่าเพิ่งคิดเรื่องนั้นเลยครับ เอาเรื่องนี้มันผ่านมาแล้วเรื่องนั้นเรื่องอนาคต เพราะว่าลุงพลก็เพิ่งจะกลับมาอยู่กกอกเนาะเพิ่งจะกลับมาแต่ทำงานอยู่โรงงานก็ยังไม่ คุ้นเคยกับครอบครัวนี้เหมือนไอ้บัตรคือเราเห็นมาตลอดคุ้นเคยมาตลอดว่า เขาจะมีปัญหากันมาตลอดระหองระแหงกันมาตลอดครับครอบครัวของตาระเบียงที่ดาวอังคารนะครับ แต่เขาก็ดีแล้วก็เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ดีกันนะครับถ้าสังเกตนะครับเหมือนอะไรเหมือนกับเหมือนเขาโกรธเวลาเขาโกรธกันเหมือนจะไม่ได้พูดด้วยกันไปสิบปียี่สิบปีครับแต่พอเขาจะดีกันแป๊บเดียวเขาดีกันครับเนาะ สมัยที่ลุงพลป้าแตนยังไม่กลับมาอยู่กกอกครับสมัยนั้นที่เราอยู่นะเราเห็นนะเราเห็นเหตุการณ์มันเออ นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ให้เรารู้นะครับรู้มารู้แล้วมันเรามาคิดเรามีมาวิเคราะห์ มาตึกมาตรองดูว่าเออมันอาจจะเป็นแบบนี้มันอาจจะเป็นแบบนี้นะครับนะ เหมือนทุกวันนี้ที่ น้องคนที่นอนนานะพูดอยู่ทุกวันให้ ร้าย พี่สาวพี่เขยตัวเองทุกวันทุกวันนะครับ เพราะอะไรเนาะ แต่อีกอีกด้านหนึ่งด้านที่เรายังไม่เห็นนะไม่ได้พูดออกสื่อด้านที่ไม่ได้พูดออกสื่อในสำนวนนะ เราก็ไม่เห็นตรงนั้นแต่ไอ้บัตรรู้รับรับทราบคิดว่ารู้พอเดาออกอยู่แล้วว่าเพราะอะไร ทำไมเขาไม่พูดถึงตรงนั้นเนาะนี่ครับสำคัญอยู่ตรงนั้นในเสียครับ คำว่าสื่อเนี่ยแหละสื่อ สื่อพิเศษผมก็ยังงงสื่อพิเศษมันมีมันมีด้วยบอ เอฟ ซี เนาะสื่อพิเศษคืออะไรครับ ให้บัตรป้าดูตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดป้ารู้สงสารลุงพลป้าแตนมากช่วงนั้นเราก็ยัง เรายังไม่คิดอะไรนะ เอฟ ซี ตัวนั้นนะช่วงที่ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่ที่ยังไม่เจอเด็กอยู่นี่แล้ว ตุ๊กตาตัวนี้ยังไม่เจอแล้วไม่คิดอะไรครับคือเราคิดว่าเออ มันอาจจะเป็นการพลัดหลงต่างๆเราคิดไปตรงนี้ครับเนาะหรือว่า เด็กอาจจะโดนลักพาตัวไปข้างนอกหรือเปล่านะพวกแก๊งลักดงลักเด็กอย่างนี้ครับเนาะ แต่เราก็คิดได้แค่นั้นครับ ช่วงนั้นครับช่วงที่หายนะ แต่พอยายไปเจอรองเท้าแล้วเราถึงคิดว่าโอ้ใช่แน่นอนแล้วเด็กพลัดหลงแน่ครับว่า ถ้าเป็นคนอื่นเป็นคนนอกบ้านและในหมู่บ้านเอาไปเอาเด็กคนนี้ตุ๊กตาคนนี้ไป เขาคงไม่ทิ้งให้เจอใกล้ๆตรงนี้หรอกนะครับไม่ทิ้งไว้ตรงนี้แน่นอนครับนะ คงไปที่อื่นแล้วเอารถถ้าเอา ถ้านำตุ๊กตาตัวนี้ออกจากบ้านไปคงไปที่อื่นแล้วล่ะ อาจจะไปเจอที่อื่นนู่นอ่ะ ที่ไกลๆนู่นแหละประมาณสิบโลยี่สิบโลนะประมาณนู้นครับคงไม่เจอที่โลกว่าๆนะครับเนาะ นี่แหละทำให้เราคิดแล้วนะวิเคราะห์เออมันอาจนี่แหละมาแล้วทางนี้นะคิดว่านะที่ไอ้บัตรถึงยืนหยัดอยู่ตรงนี้คือว่านี่แหละครั้งแรกลุงก็ไม่เชื่อลุงก็ว่าเออจะหาคนผิดได้ลุงก็พาไปพิสูจน์ตรงนู้นตรงนี้ครับเพราะว่าต้องหาคนผิดตรงนั้นเราคิดว่ามันจะเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่าเรื่อง ที่เกิดขึ้นบนเขาเหล็กไฟนี่คิดไปแต่คือว่าผลต่างๆมันยังไม่ออกมาช่วงนี้เนาะผลต่างๆนะ ดูเขาซิดูเราซิสุดยอดเลยค่ะใช่เลยคุณดาวลอยนะดูเขาซิดูเราซินั่นแหละอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะเขาอยากให้เขาย้อนไปดูว่าคลิปเก่าๆที่เขาเคยพูดเคยให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆเนาะนี่ผมไม่ได้บัตรเหมือนกันครับเคยให้สัมภาษณ์ต่างๆไอ้บัตร ทำไมบัตรไม่ว่าอะไร ในวันนั้นที่ ช่องใหญ่ช่องหนึ่งจะมาสัมภาษณ์ผมนะแต่ผมให้มาทางเขาไปถ่ายด้านหลังผมแต่ผมเออมาถ่ายด้านหน้าผมเลยผมเปิดหน้าสู้เลยงานนี้นะ ไม่อยากมาถ่ายทางหลังนะผมเปิดเลยเปิดหน้าแล้วหลังเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วครับ วันนั้นผมผมไม่ให้สัมภาษณ์นะตอนนั้นวันนั้นครับเนาะมีหลังจากส่งทีมอีกสองทีม สองสามสี่ส่งทีมลงอีกสองสามทีมก็ติดสถานการณ์อยู่กอกเลย ก็สุดท้ายเขาก็ไปถามผมที่ทุ่งนาผมไถนาอยู่นะครับ ไปถามผมน้องเลยน้อง ฟ้าหรือเปล่านะชื่อฟ้าแหละที่ มีเรื่องกับลุงมาแหละนะน้องฟ้าไปถามผมว่าพี่บัตร มันอาจจะเป็นเหมือนอย่างที่พี่คิดแล้วล่ะพี่ว่า เขาก็ถามผมนะแต่ไม่ได้สัมภาษณ์วันนั้นคือว่าไม่ได้สัมภาษณ์ มันอาจจะเป็นอย่างที่พี่คิดแล้วเพราะว่าที่ลงมาเนี่ยมีแต่มือดีๆทั้งนั้นพี่ลงมาแต่ก็คงมันไปไม่ได้พี่มันไปไม่เป็นแล้วตัวนี้คือว่า ผมไม่ทราบตัวนี้คือผมไม่ทราบคือว่าสื่อเขาอาจจะอยู่ในพื้นที่เขาจะรู้กับผมนะผมเข้าตลาดบ้าง ไปนู่นแล้วมาดูข่าวแต่ละคือแต่ละวันกลับมาก็ดูข่าวบ้างไปดูบ้างส่วนนั้นนะครับเพราะว่า เราเห็นตามสภาพเด็กเราก็อาศัยหน่วยงานต่างๆที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะเขาทำงานตรงนั้นดีกว่าให้เขาทำงานตรงนี้กันเนาะทั้งเจ้าหน้าที่บ้าง ทั้ง พิสูจน์หลักฐานต่างๆนะที่เขาเก็บ เก็บหลักฐานต่างๆไปให้โอกาสเขาทำงานตรงนี้ครับเพื่อเขา เพื่อให้เขาพิสูจน์ตรงนี้ให้มันกระจ่างให้มันคลี่คลายตรงนี้มาให้ได้กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับเนาะ เขาไปถามผมที่ทุ่งนาผมก็ให้สัมภาษณ์ที่นี่แหละบอกให้เนี่ยมันเป็นไปได้ครับทำไมจะเป็นไปไม่ได้หนึ่งในร้อยยังเป็นไปได้ แค่เรื่องเด็กมันมีเยอะแยะบางมายที่เด็กพลัดหลงต่างๆมันไม่ใช่มันไม่เกิดขึ้นครับ ส่วนจะไปลักษณะไหนก็เราก็พอทราบแล้วไอ้บัตรพอรู้แล้วไปลักษณะไหนแต่ ช่องทางที่ ตุ๊กตาตัวนี้ไปไม่รู้ว่าไปช่องทางไหนเพราะว่ามัน ช่องทางขึ้นเขามันมันหลายช่องทางขึ้นขึ้นเขานะครับเนาะ อะไรบัตรก็รู้ว่ามันมันไม่กี่ช่องทางขึ้น ยังนับไม่ถ้วนครับบัตรนับนับกี่ช่องทางนับไม่ถ้วนครับ ต้องไปเดินเลาะดูเดินนับดูถึงจะรู้ว่าช่องทางนี้ขึ้นได้ช่องทางนี้ขึ้นไม่ได้ครับ นี่ครับมันถึงมัน เป็นที่มาในถึงจนถึงทุกวันนี้นะจนถึงทุกวันนี้ครับเป็นที่มาของเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ ส่วนอีกฝั่งจะคิดยังไงก็แล้วแต่ว่าข้อมูลนี้มันเปิดมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ค่อยมีคนเชื่อข้อมูลในว่า เหมือนท่านดรน้ำแท้ท่านเคยลงพื้นที่ตั้งแต่แรกๆเนาะ แต่คนไม่เชื่อ ยังไงก็ต้องมีคนมารับผิดชอบเรื่องนี้มีคนมารับผิดชอบไม่ได้เรื่องนี้นะครับ ถามคืนไม่ว่าอยากถามคืนถ้าเรื่องนี้มันเป็นอย่างที่เราคิด และตอนนี้นะเป็นอย่างที่เราคิดและกำลังคิดแล้วตอนนี้แล้วใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้นะ ถ้าถามเรื่องนี้ไปถามเรื่องนี้มาก็มันจะเป็นเหมือนเพื่อนของผมอีกนะ ใครรับผิดชอบชีวิตเขาครอบครัวเขา ต้องแตกระแหงระเหินตัวนี้ครับน้องครอบครัวของเพื่อนผม ยังไม่มีใครรับผิดชอบเลยตัวนี้ครับที่ถามแต่เวลาทำเนี่ยทำเร็วมากในเวลาทำปั๊บปั๊บปั๊บทำนะ ทำนะทำเรื่องทำราวให้มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาขึ้นมาตัวนี้ครับ ก็เหมือน เหมือนโลกกับโลกที่มันเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นไวมากโลกนั่นนะ ป่วยเอ้ยไม่สบายเอ้ยเวลารักษาเนี่ยโอ้โหใช้เวลารักษา บ้านสามหลังแปลกมากครับ ผมก็ไม่ได้แปลกหรอกเขาอยู่อย่างนั้นของเขาอยู่แล้วครับมันเป็นนิสัยของเขาอยู่แล้วครับนิสัยตรงนี้อยู่แล้วครับน้อง ที่เราเห็นมารู้มาครับตรงนี้ครับ ตั้งแต่ลุงพลป้าแตนยังไม่มาอยู่ที่กกอกด้วยซ้ำไปเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพด้วยซ้ำไปเราเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ดีกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันครับ ถามได้เพื่อนบ้านทีนี้ผมก็ถาม ก็หมดก็หมดครับก็พูดกันเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวทะเลาะกันครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ในหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งครับที่หมู่บ้านเล็กๆครับไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่บ้านโตนะครับ นั่งมอไซค์ก็ตดยังไม่ยังไม่วายครับถึงแล้วปากซอยนู้นศอกซอยนี้ครับรู้กันหมดครับน้อง คนปั่นก็ปั่นได้ครับเพราะบ้านมันเล็กนะปั่นนู้นปั่นคนนี้ครับนะ อยู่ต่างประเทศก็ยังปั่นกันได้อยู่ต่างประเทศนั่งอยู่ต่างประเทศกันนะ ปั่นอยู่ต่างประเทศอยู่ครับ ทางรู้ต่อไปทีเนาะดูต่อไปว่า เหตุการณ์หลังจากสามเดือนต่อไปมีอะไรบ้าง อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ก็เห็นหลายๆช่องพี่ๆน้องๆ ยูทูบ หลายๆช่องที่ออกมาสื่อต่างๆสื่อมันทิศทางที่ เรื่องที่มันจะเป็นในทางที่มันดีเนาะสื่อต่างๆครับสื่อออกมาแล้วว่าจะ ยังไงยังไงตัวนี้ก็เห็นแล้วล่ะแต่ละช่องละช่อง ทั้งเพจทั้งสื่อทั้ง YouTube ทั้งรอบนอกทั้งรอบในเนี่ยก็ พยายามสื่อตรงนี้ให้เห็นให้รู้ว่าความจริงอย่างนี้มันให้มันชัดแจ้งกระแจงชัดแจ้ง แดงแจ๋อยู่ตรงนี้เนาะอ่ะกระแจมแจ้งครับนะครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับที่หมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งตัวนี้เนาะ ไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่บ้านโตไม่ใช่บ้านที่มีผู้มีอิทธิพลต่างๆที่เคยเป็นข่าวว่ามีผู้ที่มีอิทธิพลนะกกอกไม่ใช่ ไม่มีครับไม่มีใครมีอิทธิพลในกกอกนี่ครับเนาะก็อยู่กันอย่างปกติอยู่กันอย่าง พี่น้องครับ แต่บางบางพี่น้องก็ เหมือนไม่รู้ว่าอะไร อะไรบันดลบันดาลใจให้เขาเป็นอย่างนี้ครับไม่รู้ไม่ทราบเลยครับ ผีหาซาตานตัวไหนมันดลบันดาลใจให้เขาเป็นอย่างนี้ครับเนาะ เหมือนเสียงลมกบเสียงแอดบัตครับเสียงลมเนาะไม่มีครับเสียงลม อ๋อเสียงพัดลมครับ
เสน สินรินทร์ สเตชั่น